สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา stream เกมกันนะครับ เกมเก่าแล้วนะฮะ สมัย นู่นนะครับ เครื่อง Famicom นู่นนะครับ วันนี้จะ stream กันนะครับ เอาแต่ต้นยันจบเลยนะครับ จะลองดูวันนี้จะเคลียร์ไหมนะครับ เริ่มกันเลยครับ คือเกม Melee Fighter นะครับ ผมชอบเล่นตัวนี้ครับ คอนดี้ครับ กาตัวนี้ อ่าเป็นตัวนี้ครับ ไป มา พร้อม อุ๊ย ใจเย็นสิน้อง มาเอาจริงก็ได้ มาเลย ซอยอือ อืมไม่โดน อืออืออือตาย อุ้ยอือ มา นี่ อืมอืมอืม มาเลยมาดาบหน้าเข้ามา อ่า เนื้อเนื้อเนื้อ อืม มีดมีดมีด อ่าได้ เยี่ยมมาแทง มาเลยแทงไส้แตก อุ้ย อืมมา อืม บอสตัวนี้จำได้สมัยเด็กๆนี่กว่าจะล้มมันได้นี่หัวร้อนแทบแย่นะฮะ ตอนโตนี้พอมีทริคนะครับฆ่าไม่ยาก อุ๊ยมา ทริคก็คือรอให้มันเดินนะครับแล้วก็เราก็ไปต่อยข้างๆมัน แบบนี้ อุ๊ยไม่ได้ <laughs> เอาละครับไอเดียน รอมันเดินก่อน อืม อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจังหวะก่อน อือได้แล้วเห็นไหม เราต่อยตรงๆแขนมันยาวกว่านะไม่ได้ จะเน่าเอาโอ้โหไม่ยอมเลยเว้ย อืมหน่อยเถอะ อืมอีกทีเดียว ชุดเดียวถีบก็ได้อืม ตายละง่ายๆเลย ตัดสองเฮ้ย เล่นแล้วก็ถึงสมัยเด็กๆนะครับ เกมนี้ผมก็มาเล่นนานละ หลายปีได้แล้วมั้งเกมนี้น่าจะสิบกว่าปีได้ละ ผมก็ ลองจับมาเล่นดูครับ นี่คือความหลังนะครับ อุ้ยอืมเกือบไป ผมมีต้องระวังนะมันชอบปามีด เด็กขนาดนี้ชอบปามีดชอบไหลอ่ะปามีดแล้วนะ ลอยแล้วถีบ มารอใครรอใครมาเฮ้ย แจกตีนนะ อุ้ย โดนเขาเอง ถีบ อืมตัดตีเข่าก็ ตัวนี้มันชอบกันนะ ก็ไม่ยาก มันกันก็ต่อยล่อมันอย่างเดียวต่อยล่อมัน มันโดนมันตุ๋ยนะครับ มันชอบตุ๋ย อือหือ อืมตีเข่าซะ ตัดลอด ตีเข่า ถีบก็ตายแล้ว โหเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะเจอถัง อ่ะไม่ใช่ยังยังยังใจเย็นๆเดี๋ยวนี้ก่อน ก็มันให้หมด โอ้โหเยอะไว้ตรงนี้เว้ย ไล่ อย่างน้อยก็ไม่สำคัญ ต่ออย่างเดียว อุ้ยได้อยู่ level up แล้ว อุ้ยเลเวล สี่แล้วสามารถปล่อยพลังได้นะเลเวลสี่อย่างนี้ นี่ นี่ปล่อยก็คือกดไปข้างหน้าสองครั้งเร็วๆนะครับแล้วกดปล่อยเร็วๆอย่างเงี้ย ประมาณนี้ถ้าเสยก็กด ขึ้น นี่เห็นไหมหน้าขึ้นหน้าขึ้น อืมอย่างนี้มามาเลย เจอพังแล้ว อุ้ย หมดกันได้แค่นี้ไม่เป็นไรไม่โลภเฮ้ย อืมอุ้ย คู่แค้นกันคู่นี้ อืม โอ้คนตบฟิวเลย เจ๊ใจเย็นเจ๊ ไปมาไปอีกมา ปาด อ่ากันร้อย สองไปโต ยังโดนอีก ควายเอ้ย อืมเลี่ยง ตรงนี้สู้ไม่ยากครับ รอให้มันตีเราเราก็ไปสวนมัน แค่ล่อมันพออย่างนี้ก็ตีเห็นไหม ก็กินแล้ว อุ๊ย อันนี้โดนเต็มเลย อื้อหือ ไม่โดน ทำได้เกิดมาเกิดมาเกิดมา อ่าตอนนี้ bonus stage นะครับ ถ้าตายถังได้ครบมันจะได้ อ่า continue สองครั้งมั้งผมไม่แน่ใจ เอาไปดูนะ มันได้หรือเปล่า ไม่ได้แล้ว น่าเสียดาย ไม่เป็นไรครับ อืมพลาดหลายถังแล้ว อันเดียวเครื่องดิ โถเขากล่าวจะกะของทั้งหมดนะ แล้วผมไม่ค่อยตายอะไร อืมโอ้ยท้องเฉยเลย เข้ามา Come on ma'am Come on ma'am อืม มาเซ่มาเซ่ ปล่อยก่อนได้เปรียบ นี่แหละตากูละ อืมเกือบไปนิดเดียว กดไปปลายทาทา อุ้ย <laughs> โดนมีดอีก มามาลอยมามาลอยมาใช้ ไม่ติดเกณฑ์หรอก อืมเต็มเต็ม ระวังตัวผู้หญิงตกลงมานะฮะ ตรงนี้จำไว้ให้ดี มาแล้วอืมเป็นไงโดดผิดที่ จัดไป อืมกดผิด เข้ามาเข้ามา รับหมัดนี่มา ตัว ตรงนี้มีถังใช่ไหมไม่ผิดอ่ามีถัง ขอเถอะ อืมไม่ทัน โถ่ เออไม่ทันเลยอีหนู มาซ้อมซะ ผู้หญิงแล้วก็ซ้อมครับ <laughs> อุ้ยอืมนิดเดียว เชื่อแล้ว ว่ามาว่ามา ซอยพวกนั้น อัพแล้วเลเวลโอ้ห้าแล้ว เจอบอสโอ้โหบอสทั้งมวย ตัวนี้เก่งนะ ไม่อยากเจอเท่าไหร่มันชอบจูบ ระวังให้ดีนะมันจูบทีก็เลือด อย่าจูบผมไม่ชอบ ไม่ใช่ฝ่ายเดียวกันอุ้ยโดนจูบอืม อ่าอุ้ย มีมีมีสวนมีสวนมา นะ อุ้ยมา ต่อยมาต่อยมาต่อยมา อุ้ยต่อยจริงด้วย กดผิด เฮ้ยต่อยมา โอ้ สัตว์ เอ้าอือ ชนะ โอ้เกือบไม่รอด ด่านสามเคลียร์ โอ้ยด่านสี่ครับ รอรอเลยจ้ะอุ้ยโอ้โห ใส่ คนก่อนเลย มามามามันหลอนมามันหลอนมา โอ้โหไฟหลอน อืม บล็อกได้หรือมา บล็อกได้อีก โอ้โหโดนเตะ ไม่ยากพุ่มซะ อืมมาขึ้นมาขึ้นมา ฝ่ายยับ เออโดน ไม่ร่วง โอ้ย ไม่น่าเลย ระวังนะล่วงได้ <laughs> ลืมไปเลย อู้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  มา ฆ่ามัน เกือบตก มาน้องมา ตกพร้อมได้อยู่อืม Come on man เอ้าไม่โดน ไม่โดนวืดวืดวืด เจอบอสละ รอบนี้บอสค่อนข้างเก่งนะฮะเก่งรอบแรกเยอะเลย คนละเรื่องเลยลงให้ดี มันสักเลือดครึ่งหลอดมันจะแยกร่างได้มั้งอุ้ย ต้องลงให้ดีตรงนี้ มาใช้รูปแบบเดิมหลอย ไม่ได้ อุ้ยโดนอีก นะอันนี้น่ากลัวละ มันแยกร่างได้ ไม่ยากครับมันทางนี้มันไปตัวละ จ้วง มาดักพังอันนี้ให้รอด อืม โหย หัววันเลย ทำไมว่า คิดได้นะ เละ ผิดต่อได้ตหมดเลยนะ โอ้โหแอปเปิลเอง แย่จังเลย แต่ฝีมือตกเยอะ เล่นไม่ค่อยดีเลย เผลอไม่ได้ ขอขอเขา อืม อืม Come on man ยังโดนอยู่นะ เจอบอสด่านนี้บอสจะเยอะหน่อย เดี๋ยวนะ อุ้ย ผิดพลาดหน่อย โดนงัดก้นอีก มาต่อยมา จะตายอยู่แล้ว อุ้ยลอยจนได้ โอ้ย โห หอก อืมเร็วรอด ค่อยยังดิ ร้อยหกสิบหกพอยต์อืม เอ้าไม่เห็น อีกแค่สองรอบ เอาน้องบอยน้องนะน้องนะ อืม อืม ถีบยอดหน้า โอ้โหวิดไปนิดเดียว ตัวนี้ทำมีดนะฮะชอบเล่นมีดนะ เจอมัดเข้าไป สวกสวกสวก อืม พอดีโดนเต็มอ้ายน้องมามาตบมาตบมา ตบพี่ต่อยอะ มามามา ตบพี่ต่อยน้อง เออไม่ทันหรอก อุ้ยเป็นอีกแล้ว มาเลย จะล่วงหรือรอดก็รู้วันนี้แหละ มา Come on come on come on come on โอ้จนได้ช้านิดนึงครับ ถี อืม ปีศาจจะสับไปได้นะ ผมมันหักแล้ว มานี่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 เนาะ ชวบ อืมมา มานี่มา สวบ มานี่มาน้องไม่ทัน เอ้ากูโดนอีก <laughs> ใส่ตัวละ แพ้แน่เว้ย โอ้โหบอสน่าจะแพ้ โอ้เลือดเต็มอยู่ วัดใจอะบอสเนี่ย มันขี้โกงนิดนึง แพ้เรามันก็อย่างนี้ ใกล้มากมันจะ สวนหมัด อืมจังหวะนี้ครับ มาเลยหัวเราะอะไร ใช้ไม่ทัน ต่อยอืม เทเลพอร์ตได้เปรียบไม่เป็นไร ล่วงตบตับตบตับล่วง ล่วงอีก อีกทีเดียว รู้เรื่อง อืมชนะครับท่าน โอ้เคลียร์ นึกว่าจะไม่เคลียร์ซะละ น่าจะนานในเกมนี้ จะปิดได้แล้วมั้ง โอ้โดนแย่งซีนพระเอกไปโดยพ่อนะครับ โอเค เกมนี้เป็นเคลียร์เป็นหนึ่งเกมแล้วนะครับ เวลาบอกไหม ใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะครับครึ่งชั่วโมง โอ้พอดีพอดีคลิปหนึ่งพอดีเลย ถือว่าใช้ได้นะฮะฝีมือก็ไม่ตกมากเท่าไหร่ ถ้าเคยแต่ก่อนเด็กๆจำได้หมดล้อชิบหายเลยกว่าจะเคลียร์ได้ เกมนี้เล่นกันเป็นวันนั่นแหละเด็กๆอ่ะ นี่โตละ จะเล่นใหม่ก็แป๊บเดียวไม่ยาก The end.